ไทย Battle อาร์ วี สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมต้านะครับ ในเกม MU เหมือนเดิมครับผม MU สองนะลืมพูด ก็ขอสวัสดีทุกๆคนครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงการเก็บตำรานะฮะจุดเก็บตำรา กดที่แผนที่ได้เลยครับ จุดนี้นะฮะ ไปที่โลกนะฮะ เวลแปดสิบเนี่ย ตรงที่ผมอยู่ตรงนี้เลย หาตำราจักรพรรดิค่อนข้างดีครับ ถ้าคุณคิดว่าคุณคุณมาตรงนี้ไหวก็ โอเคครับ ปล่อยไว้ชั่วโมงหนึ่งนี่ได้ได้หลายอันอยู่นะ ตกค่อนข้างเยอะอยู่ แต่ถ้าคุณจะมาปล่อยห้านาทีสิบนาทีนี่ผมว่ามัน อาจจะไม่ได้เลยหรือแทบไม่ได้เลย เพราะตรงเนี้ย มันเป็นโหมดที่สามารถตีผู้เล่นอีกฝ่ายโดยไม่ต้องเป็นหัวแดงนะ ตีได้เลยเราไม่ติดหัวแดง บางทีเราปล่อยปล่อยบอทไว้อยู่ดีๆเราไม่ได้สนใจตัวละครเลย เราเจอแบบพวกแข็งๆมา ฆ่าเราตายห่าเลยนะจริงๆ เดี๋ยวผมลองว้าไปตรงตรงมีคนดีกว่า เพราะตรงเนี้ยผมฆ่าคนไปแล้ว ผมไปว้าไปตรงนักเวทกระดูกนะฮะ เดี๋ยวหาก่อน โอเค ว้ามาแล้วครับ นี่นี่นี่เห็นไหมมีสายแข็งอยู่น่ะ ผมสู้ไม่ได้แน่ ต้องรีบเพน ทีก่อนเนี่ย สู้ไม่ได้แน่นอนตรงเนี้ยสองแปดหกเวลผมอยู่สองหกเก้าแล้วดูจาก item แล้วเขา full item อ่ะ สู้ไม่ได้แน่นอน แต่ถ้าอย่างเงี้ยสบายดูทีเดียวเท่านั้นมึงไม่โดน โอ้นี่เงี้ย ไปเราคือเทพผู้ฆ่าเด็ก อ้าวเจอกันอีกแล้วครับ มาเลยเวลเยอะฝ่ากูกลัวเลยที่แม่งต้องเรียกให้คนมาช่วยแต่เมื่อกี้ไอ้เนี่ยมันมันมันเรียกคนมาให้มาลุมผมนะอย่างเงี้ย โคตรจอกอะจริงๆเวลเยอะฝ่าเป็นสิบเวลก็ยังแบบ เล่นหมาหมูอย่างเงี้ย โอ้ย โดนตึงล่างโอ้โหไม่ไหวเว้ย แม่งเพ่นก่อน หลับหลับดิ หลับดิเดี๋ยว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 ผมปล่อยสักพักแม่งเรียกพวกมาเรียกพวกมายำผม สองรอบแล้วผมฆ่ามันตรงเนี้ยสามรอบแล้วนะฮะวันเนี้ย ผมไม่ต้องไม่ได้เกียร์นะผมมาเก็บเวลแบบ เปิดแบบโหมดสันติธรรมดาแต่เขาตีผมอะตีผมก่อน ผมก็เลยจับ แล้วโหมดเนี้ยมันเป็นโหมดที่ฆ่าใครไม่หัวแดงอยู่แล้ว อยากจะปล่อยไว้เป็นชั่วโมงนะแต่รู้สึกว่า เขามีกิวเขาเรียกกิวเขามาช่วยแน่แต่ตรงเนี้ยเป็นจุดจุดจุดหนึ่งเลยที่ผมบอก เก็บตำราจักรพรรดิดีมากไว้อัพอาวุธเนาะ ตอนนี้เวลของผมก็สองร้อยหกสิบเก้านะฮะ ไอเทมก็ไม่ได้ฟูอะไรมากมาย ใส่อาวุธก็ยังใส่เป็นมือเดียวอยู่ โหถ้า full item วันนี้ผมไปไปดงนั้นละที่ผมพาวาร์ปไป สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าตำราจักรพรรดิหาตรงไหนนะครับก็มุมนี้เลยนี่เขามาแล้วครับมาเลย แย่งตำราจักรพรรดิครับแย่งที่เก็บนั่นไง แม่งเอาตำราจักรพรรดิกูไป ไปตกเลยตรงมันวะ เอาดิ เวลเขานี่สองเจ็ดแปดนะฮะลองเช็คข้อมูลหน่อยเพราะว่าผมว่าผมไหวอะถ้าเขาไม่เรียกพวกมา คะแนนลบแปดหมื่นสี่เยอะกว่าผมสองพันนะ คุณอะไรไม่รู้อะอ่านอ่านไม่ออก แต่ก็แน่นอนอยู่แล้วอะ นักนัวเนาะ ยอมกดนักดาบสบาย เขามาเขามาตรงนี้ให้โดนผมฆ่าไปสี่ครั้งแล้วนะฮะไม่ได้เกียร์นะไม่ได้แย่งเก็บเวลแต่เขาแบบอาละวาดผมก่อนแล้วก็เรียกพวกมายำตีนผมด้วย จริง แต่ถ้าถือยังไงก็ก็ขอโทษไปด้วยนะถ้าเขามาดูคลิปนี้ ไม่ได้ตั้งใจนะ โอเคเก็บกุญแจปีศาจก่อน ตรงเนี้ยเวลเยอะแล้วเราจะหาตำราจักรพรรดิยากนะครับก็แนะนำจุดนี้เลย ปล่อยบอทไว้ แต่ต้องดูตาม้าตาเรือให้ดีๆครับเพราะตรงนี้มันมันเถื่อน มันฆ่าใครก็ได้ เดี๋ยวเราว้าไปห้าวอีกสักแป๊บหนึ่งดีกว่า ไปดูยอดฝีมือฆ่าปีศาจดีกว่า โอเค ตรงนี้มีสายแข็งอยู่วะ รู้สึกไม่มีสายแข็งครับโอ้ยบอทเยอะด้วยวอตรงนี้แล้วกัน อืมไม่มีสายแข็ง โอ้ยขอโทษพี่ไม่ได้ตั้งใจอ่ะน้องเดินผ่านมาพี่ก็เลยทักทาย ก็ไปดิอย่ายืนให้กูฆ่าทำไมเนี่ยไปเลย โอ้ไปดีกว่ารู้สึกว่าสายแข็งมาเดี๋ยวกูโดน เอาจะเปิดศึกเหรอได้จัดไปอย่าให้เสีย มึงอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย คนเดิมอ่ะเนี่ย โอ้ยเนี่ยลุมอ่ะอะไรวะมึงก็ลุมทำไมอ่ะ โอ้ย ขี่ม้ากัน ไอ้สัสลุมลุมลุมไปจุดเดิมดีกว่าจุดนี้ไม่ปลอดภัย เติมเลือดกัน โอเคครับ มันก็มันดีฮะในโหมดในโหมดเนี้ย วาร์ปก่อน โอเคไหนไหนเจอคนเดิมอ่ะ โอ้ย รู้สึกว่านี่เขาน่าดูเช็คเวลก่อน สองเก้าสาม คุณอย่าไปห้าวเลยครับห้าวไม่ไหวอย่างงี้ โอเคไปแล้ว เอา สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอสวัสดีครับทุกคน